สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำการเข้าตรวจสอบรายชื่อการเข้าอบรมนะครับ เพื่อทำ Pre-test เพื่อตรวจสอบว่าการเข้าอบรมเราอยู่หลักสูตรไหนอย่างไร ให้ท่านพิมพ์ในช่อง Google นะครับท่านช่องนี้ก็จะอธิบายให้ท่านได้ดูนะครับ ท่านเข้าเว็บคณะครุศาสตร์ ท่านก็คลิกที่คำว่าคณะครุศาสตร์นะครับ edu.srru.ac.th หลักสูตรในการอบรมครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างคณะครุศาสตร์มหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ร่วมกับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็ท่านจะมีเลื่อนมาที่หลักสูตรการอบรมนะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปในส่วนของการหลักสูตรการอบรมก็คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาในหลักสูตรการอบรม ระบบก็จะมีอยู่แต่ละหลักสูตร ท่านเรามาตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่าหลักสูตรของท่านนั้นอยู่ใน หลักสูตรไหน ท่านก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วในส่วนหน้าที่เป็นการตรวจสอบรายชื่อตรงนี้ ท่านสามารถค้นได้ 3 แบบครับ ค้นด้วยชื่อนามสกุล ค้นด้วยหน่วยงานสังกัด ค้นด้วย วันที่อบรม ตรงนี้ท่านก็จะมีข้อมูลให้ท่านสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ลองค้นดู ผมยกตัวอย่างการค้นด้วย นามสกุลนะครับ พิมพ์ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ท่านก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าเท่านั้น ท่านก็จะเห็นในส่วนของชื่อและนามสกุลของท่านเองในส่วนของเมื่อเราค้นหาไปแล้ว ท่านก็สามารถที่จะ Copy นะครับในส่วนของ User ของท่านเอง ส่วน Password ก็จะเป็นชุดเดียวกันนี้ ท่านก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ คลิกที่นี่เพื่อเข้าระบบ เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเข้าระบบ ในส่วนของเรานะครับ ท่านก็มาเข้าสู่ระบบตรงนี้ ท่านก็ Copy ข้อความที่ท่านได้ เลือกไว้นะครับ เป็น User ที่ทางเราเจนให้ เดี๋ยวทาง ตอนเราลงทะเบียนท่านก็จะได้ User นี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะโชว์มานะครับว่าท่านอบรมในครั้งนี้มีหลักสูตรใดบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือหลักสูตรที่ท่านลงทะเบียนไว้ ก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นครับท่านก็สามารถที่จะ ถ้าหน้าจอเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาท่านคลิกตรงปุ่มขนมชั้นด้านซ้ายมือนะครับ ปิดเพื่อให้มันขยายเต็มจอแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะมีระบบสนับสนุนในการอบรมครั้งนี้จะมีเอกสารประกอบการบรรยายกำหนดการต่างๆนะครับ กิจกรรมในการฝึกอบรมก็จะต้องประกอบด้วยก็คือการทำ Pre-test การฝึกชิ้นงานนะครับ ปฏิบัติต่างๆ หลังจากอบรมตอนเย็นท่านก็ต้องทำ Post-test และตอบแบบประเมินความพึงพอใจ จากนั้นท่านก็สามารถดาวน์โหลดกิตติบัตรได้เลยครับ โดยลงนามท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่สนับสนุนท่านสามารถที่จัดการในระบบนี้ได้นะครับ